ออมเงินอย่าวิ่งบ่อยสิลูก
เราเอาน้ำมาใส่มันมันจะล้ม
ระวังมือสองต้นเลยแอบตรงนั้นขึ้นตรงนั้นไว้ตรงนี้คนนึง แอบเข้าไป แอบเข้าไปมันไม่ล้มหรอก
ถ้าไม่ใส่น้ำมันล้ม มีน้ำเลี้ยงต้นมันด้วยจะได้นั่น อืม แล่นบ่ไหวสิท่า ฮะ เจอคือโดดหยองๆอยู่วันนี้ไหลแล่นไม่ไหวแล้วอ่ะ ฮะ วิ่งไม่ไหวเหรอ วันนี้วิ่งไม่ไหว นั่งนั่ง นั่ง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 จิ้งลิงจิ้งลิง อือหือ
คู่กันเพราะเราคู่กันนะหูคู่หูคู่ หูคู่กันแบบนี้
นมมันเริ่มโต นี่นี่นี่เนี่ยเห็นเป็นเต้านมเห็นไหมนี่ น่าอยู่สักโตหนึ่งบ้า หนึ่งไม่สอง
สอง ไม่ต่ำกว่าสอง เออถุงฟางหาย
โน่น จะไปอยู่ขั้วหันตัวมันน่ะ ที่นอนนู่นดิที่เลยอยู่หันน่ะ มันเกียร์สนอยู่หัน
มา ย่างกลับมาไว้ซ้ำแบบนี้ ถั่วพอได้ตำแล้วนะคะ น้องมนก็เจ็บใกล้ๆนี่แหละไปตำนะคะ มาดู แปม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  ฮู้ เห็นไหมเห็นไหมน้องมนพูดไม่มีผิดเลยนะคะ เมื่อวันก่อนยังเล็กๆอยู่เลยนะคะวันนี้แค่สองวันเองนะคะได้ตำแล้วเนี่ย เนี่ย เมื่อวันก่อนนะคะเมื่อวันก่อนยังเล็กๆอยู่เลยวันนี้พอตำแล้วเนี่ยได้ตำแล้วเนี่ย มันโตไวจริงๆนะคะอันนี้ก็เมื่อวันก่อนเล็กๆเองวันนี้ก็โตแล้ว โตไวจริงๆนะคะถั่วโอ้ โตไวมากโตไวมาก นี่นะคะใส่ปุ๋ยรักษาไว้นี่ก็โตไวนี่แป๊บเดียวเองนะคะ แป๊บเดียวได้กินอีกแล้วนี่นะคะออก ออกลูกเยอะด้วยนะคะดกด้วยนี่ เนี่ย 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 แป๊บเดียวจะได้เก็บไปตำอีกแล้วเนี่ย พุ่มเดียวเนี่ยใส่ปุ๋ยนะคะใส่ปุ๋ยแล้วก็รักษาไว้นะกินได้หลายเดือนเลยนะคะพุ่มเดียวนี่แหละ เดี๋ยวเอามาปลูกแซมอีกนะคะเอามาปลูกแซมอีก หนึ่งพุ่ม สองพุ่มนะคะปลูกแซมอีกสองพุ่มก็พอดีเก็บกินทั้งปีเลยไม่มีหมดนะคะ เพิ่งจะปลูกเมื่อวันก่อนเพิ่งจะทำเมื่อวันก่อนเองออกลูกดกเพียบเลย เดี๋ยวมื้อนี้ตำถั่วลูกนี้แหละ ตำถั่วสองลูก ตรงโน้นก็น่าจะมีนะคะมันขึ้นแล้ว ตำถั่วตำถั่วนะคะ อันนี้รออุปกรณ์นะคะรอแผ่นยาง น้ำมนต์เอา สั่งซื้อแผ่นผ้ายางมาปูรองพื้นไม่ให้ วัชพืชมันขึ้นแล้วค่อยเอา อ่ากระถางผักเนี่ยวางทับบนแผ่นยาง ปูพื้นก่อน แล้วเวลานั้นหญ้ามันจะไม่ขึ้นตรงที่เราปลูกผักมันจะขึ้นแต่ตรงอื่นตรงอื่นเราก็พอจะ ทำความสะอาดได้นะคะ ที่อื่นเราก็พอจะทำความสะอาดได้ ดูแลความสะอาดได้ทั่วถึงนะคะแล้วตอนนี้ก็โล่งแล้วนะคะ โล่งหูโล่งตาแล้ว ตรงนี้ก็ให้แอดชัยเอาเอาไฟมา เผาหญ้าไล่ยุง แอดชัยอย่าลืมเอาไฟมาเผาหญ้าไล่ยุง
ยังไม่แรงให้มันแห้งๆก่อน
นี่นะคะ เตรียมพร้อมแล้วเดี๋ยวรอแผ่นผ้ายางมาปูแล้วก็จะปลูกผักได้เลยนะคะ นี่พอใจกับซุ้มถั่วมากๆเลย สะอาดไม่ไม่รกนะคะไม่มีหญ้ารกหูรกตานะคะ สะอาดสะอ้านขึ้น
ค่ะก็มาปลูกต้นมะยงชิดนะคะ ให้พี่โปโป้เพิ่มอีกนะคะสองต้นนะคะ เมื่อวานปลูกเสร็จไปหนึ่งต้น วันนี้ปลูกเพิ่มอีกสองต้นนะคะ กว่าจะปลูกเสร็จก็ มาราธอนเหมือนกันนะคะ เพราะว่าโอ้ยุง ยุงเป็นพันเลยนะคะ บินตอมแล้วก็บินกัดเต็มอยู่ ปลูกแข่งกับยุงนะคะเนี่ย ปลูกตอนกลางวันแดดก็ร้อนนะคะ ปลูกกลางคืนยุงก็เยอะนะคะ คลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจช่องมนชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามและติดตามชมคลิปจนจบคลิปนะคะ กราบขอบคุณ เอฟ ซี ที่เมตตาเข้ามารับชมค่ะ ขอทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง มีโชคมีลาภร่ำรวยทุกๆท่านค่ะกราบสวัสดีค่ะ ก็ปลูกเสร็จแล้วนะคะ ทั้งหมดสามต้นนะคะ ต้นมะยงชิดนะคะของพี่โปโป้นะคะ รอลุ้นนะคะ
ก็ปลูกเสร็จแล้วนะคะ ต้นมะยงชิดนะคะ ของพี่โปโป้นะคะ ก็ทั้งหมดสามต้นนะคะ หนึ่งสอง นะคะ แล้วก็สามนะคะสามต้นนะคะ ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยมา ตักน้ำรดนะคะ เพราะว่ารดตอนนี้ไม่ไหวยุงเยอะมาก ตอนนี้ยุงมัน น้ำมนต์เป็นอาหารอันโอชะอย่างดีของยุงเลยตอนนี้มาเป็นฝูงนะคะ ฝูงหนึ่งประมาณ ร้อยกว่าตัวนะคะ มารุมกัดน้องมนต์คนเดียว โอ้ เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้ค่อยรดน้ำนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องมนชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามและติดตามชมคลิปเป็นจบคลิปนะคะกราบขอบคุณ เอฟ ซี ที่เมตตาเข้ามารับชมคลิปเป็นจบค่ะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงเพิ่มลาภร่ำรวยทุกๆท่านนะคะกราบสวัสดีค่ะ โอ้โหยุงนะคะ มาทีเป็นฝูงเป็นร้อยเป็นพันนะคะ มารุมกัด